มาบำเพ็ญกุศลที่บ้านเลขที่เจ็ดหมู่สิบ
วันนี้นะคะก็จะมารีวิวมายากลที่ทุกคนสามารถทำได้นะคะ
ตำบลบ้านคาอำเภอบ้านฉางจังหวัดราชบุรี
ก็คือแก้วสามใบกับลูกบอลสามลูกนะคะ
หลังจากเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
เดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่า
นายภาสกรซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัย
นะคะ
มูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์
ดูว่าลูกบอลมันจะเคลื่อนที่ไหมตอนนี้อยู่ตรงนี้นะแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ
ถูกงูกัดเสียชีวิต
อ่ะผู้กันเคาะเลยค่ะ
ทำแจ้งความ ตำรวจว่ามีงูเข้าบ้าน
ดูซิผู้กันจะเสกได้ไหม
ขอให้ช่วยจับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
หนึ่งสองสาม อยู่ตรงนี้แล้วนะ
นายไกรวิทย์เปล่งปัญญาลูกชายนายภาสกรเล่าว่าวันเกิดเหตุเลี้ยง
โอเค เอาลูกบอลมาวางตรงนี้เลยนะชุบ
ให้กับพ่อ พอจู่ๆก็
ชุบอ่ะผู้กันเสกอีก
ตัวใหญ่ครับหลังจากจับงูได้แล้วก็
อ่า เป็นสองลูกแล้วนะคะ
แต่ว่างูได้กัดที่มือด้านซ้ายของพ่อครับ
ลูกสุดท้ายดูซิจะเคลื่อนที่ไปอยู่ข้างล่างได้อีกไหมเสก
นำส่งโรงพยาบาลบ้านฉางแต่ว่าที่โรงพยาบาลนั้นไม่มีเซรุ่มจึงนำตัวมาที่โรงพยาบาลราชบุรีแต่ก็หมดโอกาสครับ
ว้าวสามลูกเลยทีนี้นะคะ
ทางนี้ก็อยากจะฝากบอกถึงอาชีพจิตอาสาขอให้มีสติเวลาจับงูเพราะว่าถ้าพลาดเพียงนิดเดียวครับอาจถึงชีวิตได้
เห็นไหมให้ลูกบอลอยู่ในกล้องด้วยนะคะ คือจะให้ทุกคนดูว่า
ด้านนางสาวณัฐฐาฉายแสงอายุสามสิบเอ็ดปีภรรยาของนายภาสกรบอกว่า
อันเนี้ย วางอยู่ตรงนี้นะ ในนี้ไม่มีอะไรนะ
หลังทราบสามีถูกงูกัดก็รีบไปที่โรงพยาบาลพบว่า
มันอยู่ตรงนี้ ในนี้ไม่มี
สามีถูกใส่เครื่องช่วยหายใจและตาลอยจึงพยายามให้กำลังใจแต่สุดท้ายก็จากไปครับ
อ่า อยากรู้ไหมว่าทำยังไงมาดูเคล็ดลับกัน
ทั้งนี้สามีก็เป็นคนที่รักอาชีพนี้มากนะครับ
นะคะ ก็คือว่า
แต่ละครั้งแม้จะมีธุระแต่ว่าพอมีเหตุก็จะออกไปช่วยชาวบ้านทันทีครับ
ลูกบอลจริงๆอ่ะมันมีอยู่สี่ลูก และมันจะอยู่ในแก้วใบกลางเสมอนะคะ
นายทิติบุญรอดหัวหน้ามูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์บอกว่า
แก้วใบกลางเสมอ อ่ะดูอย่างนี้นะคะอยู่ในแก้วใบกลาง
ผู้ตายที่สองอำเภอก็คือที่บ้านฉางและที่
ทีนี้ ทริคแรกทำยังไงทริคแรกทำอย่างนี้ค่ะเวลาคว่ำก็ต้องคว่ำให้มันแบบว่าไม่ไม่หล่นด้วยนะต้องซ้อมกันก่อน
ซึ่งมีอาชีพจับงู ครับ หัวหน้าก็มักจะจับ ว่าอย่าประมาท
แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้
แต่ว่าครั้งนี้ครับงูจงอางอาศัยจังหวะตอนที่ถูกจับใส่ถุงซึ่งคาดว่าถูก
ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะก็จะมีใช่ไหม
ไป
พอมีปึ๊บ
ก้มอยู่ก็ตวัดหัวขึ้นมาจับจนเว
ยังอยู่แก้วใบกลางเหมือนเดิมก็เอามาคลุมปุ๊บ
พอดีครับ
คลุมเร็วๆ
กว่าจะไปถึงโรงพยาบาลที่สองก็ต้องใช้เวลานานเป็นเหตุให้เสียชีวิตครับ
แล้วก็เอาไปวางเหมือนเดิมปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ทำเหมือนแบบว่าเสก
ชาวตำบลน้ำเป็นจังหวัดระยองก็ออกมารวมตัวกันนะครับเพื่อที่จะมาทวงที่ดิน
อ่ะมีสองใบนะคะ ลูกบอลก็ยังอยู่ในแก้วใบกลางเสมอ
หลังจากที่กรมอุทยานประกาศเขตทับถมที่ดินนับพันไร่
อ่ะเอาทำเหมือนเดิมจึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ
จนไม่สามารถที่จะเข้าไปทำกินในที่ดินของตัวเองได้
อ่ะกลายมาเป็นสามลูก คือมันเป็นความไวกับความเข้าใจอะค่ะ ว่าคนจดจำว่ามันมีสามลูกเสมอ
ชาวบ้านหมู่หกและหมู่เจ็ดตำบลน้ำเป็นอำเภอสองพี่น้องจังหวัดระยองครับรวมตัวกันถือป้ายข้อความและเรียกร้องขอความเป็นธรรม
อีกทริคหนึ่งก็คือว่า แบบนี้นะ มันก็ยังอยู่ในแก้วใบกลางเสมอ
กรณีถูกกรมอุทยาน
คว่ำไว้แก้วใบกลางมีลูกบอลถูกปะ
ว่าจัด สำรวจเขต
แต่คนดูเขาจะจดจำไม่ได้แล้ว
ทางสอบตสองวง
เอามาวางไว้ตรงนี้
ที่ดินของชาวบ้าน
ลูกบอลมันอยู่ตรงกลางมันไม่ได้หล่นไปข้างล่างแต่โดนหยิบมาย้ายอยู่ในนี้
ที่กว่า ไร่ ซึ่ง ชาวบ้าน ร้อน สามารถเข้าไปทำกินในที่ดินของตนเองได้
เพราะใบนี้มีลูกบอลเสมอ โอเคไหมน้องผู้กัน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบอกว่าปัญหานี้เกิดขึ้น
ไปปิดการประชุมคลิปนี้สิ
แล้วนะครับ
ได้เลยค่ะ
ทุกคนสวัสดีทุกคนสิ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์
มายากลก่อนนอน
กดแชร์ กด subscribe